อีกจุดหนึ่งนะคะที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว Minor Change นะคะ ก็คือในส่วนของเรื่องระบบฟอกอากาศนะคะ Nano E นะคะ ช่องปลั๊กไฟนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อันนี้นะคะ คือเรียกได้ว่าชาร์จได้แบบเต็มที่เลยเนาะคือชาร์จแบตมือถือชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะคะ ก็คือเป็นส่วนของเพิ่มเติมที่ขึ้นมากล้องนะคะ ซึ่งครบทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาเลย เห็นได้ครบทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับใหม่แล้วก็ PJ Carmart นะคะ อีกเช่นเคยนะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวรถยนต์กันนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างตัวใหม่คันนี้เลยนะคะ ก็คือ Mitsubishi นะคะ Pajero สองจุดสี่ GT Premium ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ของเดิมก่อน Minor Change นะราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พอ Minor Change แล้วบวกเพิ่มอีก ห้าพัน นะคะ ราคาคันนี้เปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันบ้างดีกว่าเนาะว่าคันนี้นะคะออปชันต่างๆเป็นยังไงนะคะ แล้ว Minor Change มานะคะ เปลี่ยนกับตัวก่อนหน้ายังไงบ้างนะคะ บอกก่อนนะคะโฉมนี้ Minor Change แล้วแปลว่าคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เนาะเรา Minor Change กันปี สองพันสิบแปด พอดีนะคะ เริ่มด้วยไฟหน้านะคะ อันนี้ไฟหน้ายังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นแบบ Bi แอล อี ดี Light นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็เซ็นเซอร์หน้านะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ คือจริงๆคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะกระเถิบมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นส่วนของสเปคเขานะคะล้อคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็คันนี้เนื่องจากเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ก็มีทั้งในส่วนของ เอ บี เอส มาช่วยเหลือด้วยนะคะ แล้วก็เป็นล้อดิสทั้ง สี่ ล้อเลย ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีเหมือนกันนะคะ รวมไปถึงจะมีกาบบันไดนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อเป็น Comfort Access ต่างๆนะคะ ก็คือถ้ามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ สามารถเปิดปิดรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องหากุญแจเลยเนาะ แล้วก็กุญแจของเขาเนี่ยเป็นแบบกันขโมยนะคะ ก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันดีกว่านะว่ามีออปชันอะไรต่างๆยังไงบ้างนะคะ ไฟท้ายของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Light เนาะ ให้ดูกันเลยนะคะ นี่เลย Minor Change มารอบหนึ่งปี สองพันสิบแปด ใช่ไหม แต่ถ้าปัจจุบันนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ที่เขาเพิ่ง Minor Change มาเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างนิดนึงตรงไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของปี สองพันยี่สิบ นะคะ คือมันจะสุดอยู่ที่แถวขอบทะเบียนนะคะ คือมันจะไม่ลากยาวออกมาอย่างนี้เนาะ ก่อนจะเข้าไปชมภายในนะคะ ก็จะพูดถึงเครื่องยนต์คันนี้ก่อนนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รหัสคือ สี่ เอ็น หนึ่งห้า นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องแบบ สี่ สูบเนาะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ซีซี นะคะ คันนี้มีความแรงอยู่พอสมควรเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะว่าภายในนะคะ หรือว่าออปชันต่างๆเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างค่ะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในนะคันนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ มัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามองไปข้างหน้านะคะก็จะมีข้อแตกต่างจากตัวก่อน Minor Change นะคะ อันนี้ข้างหน้าคือเรียกว่าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ รูปแบบใหม่คันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ทรี ดี Animation แล้วนะคะ แล้วก็เป็นจอแบบสีด้วยเนาะ มากันที่กระเถิบมาด้านข้างตรงนี้นะคะ ในส่วนของมัลติมีเดียต่างๆนะคะ อันนี้ตามออปชันเขาเลยนะคะ ตัวเก่าตัวใหม่เหมือนกันนะคะ ก็คือจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็มี Navigator เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมช่องต่อสายนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรทุกอย่างได้ครบเลยนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว Minor Change นะคะ ก็คือในส่วนของเรื่องระบบฟอกอากาศนะคะ Nano E นะคะ อันนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมที่เพิ่มขึ้นมา มากันที่แถบตรงนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้คือเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ แปด จังหวะนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเห็นนะ โหมดการขับขี่ต่างๆนะคะ คันนี้อย่างที่บอกนะ เป็น รถขับสี่นะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ว่าอยากขับเคลื่อนแบบไหนนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้ว ก็คือ อันนี้เป็นจุดสังเกตเล็กๆนะคะ ช่องปลั๊กไฟนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อันนี้นะคะ คือเรียกได้ว่าชาร์จได้แบบเต็มที่เลยเนาะ คือชาร์จแบตมือถือชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะคะ ก็คือเป็นส่วนของเพิ่มเติมที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องต่อสาย ยู เอส บี นะคะ ที่อยู่ที่แถวหลังสำหรับผู้โดยสารแถวสองนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาในตัว Minor Change เนาะ มากันที่ระบบความปลอดภัยกันบ้างนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ยังคงเดิมเลยนะคะ มีหลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ระบบที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับรถคันหน้านะคะ หรือว่าวัตถุที่อยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็สามารถช่วยเราเบรกได้นะคะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรืออีกจุดหนึ่งที่ใหม่ชอบมากๆเลย ก็คือในส่วนของเอ่อเนื่องจากคันนี้เนี่ยบอดี้รถค่อนข้างใหญ่เนาะ เวลาที่เรามองกระจกข้างนะคะ อาจจะเจอแบบมุมอับสายตานะคะ ทั้งสองข้างเลยซ้ายขวานะคะ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ตรวจจับนะคะ วัตถุที่อยู่ในระยะของหรือรถยนต์นะที่อยู่ในระยะของจุดอับนะคะ ก็จะมีไฟแจ้งเตือนกระพริบนะคะ ที่กระจกทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเลย แล้วก็กระจกนะคะก็มีการตัดแสงสะท้อนให้ด้วยนะคะ ในส่วนของฝั่งข้างคนขับนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นออปชันดีๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันใครที่ชอบมากๆนะคะ ใครที่แบบไม่ถนัดสายถอยหลังหรือต้องการเห็นรถรอบคันนะคะ จะมีส่วนของกล้องนะคะ ซึ่งครบทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาเลย เห็นได้ครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็กล้องเนี้ยไม่ต้องกดหลายปุ่มเลยนะคะ จริงๆแล้วกดได้ที่ปุ่ม มัลติฟังชันที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นมาได้ตลอด ไม่ใช่เฉพาะตอนที่เราเลื่อนไปที่เกียร์ อาร์ นะคะ คือเราขับรถอยู่นะคะ อยากมองฝั่งไหน อยากเช็คว่าเฮ้ยเราเทียบข้างได้แนบสนิทหรือยังนะคะ ก็คือเลือกได้เลยเนาะ เรียกได้ว่ามีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็น่าใช้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกันบ้างดีกว่าเนาะว่ามีออปชันอะไรนะคะ แล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ โอเค เอาล่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กันที่แถว สอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวเบาะเองนะคะ มีความนั่งสะดวกสบาย มี legroom ที่โอเคนะคะ แล้วก็มีแอร์เป็นของตัวเองนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้เนื่องจากติดทีวีมานะคะ ก็มีทีวีดูส่วนตัวข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งความสะดวกสบายที่บอกว่าเพิ่มมาในตัว Minor Change แล้วที่บอกนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ ในส่วนของช่องต่อสาย ยู เอส บี นะคะ สมัยนี้แล้วนะ ใครๆนะคะ ก็ต้องการแบบว่าใช้โทรศัพท์เยอะเนาะจะต้องการต่อสาย ยู เอส บี เยอะนะคะ ตรงนี้ก็มีในส่วนของช่องต่อสายให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ มีกระเป๋าตรงนี้นะคะที่เบาะข้างหน้าซึ่งเพิ่มขึ้นมานะคะ มีเฉพาะในตัว Minor Change นะคะ ตรงกลางนะคะก็จะมีระบบไฟนะคะที่เราสามารถเปิดได้นะคะ ใครที่อยากเปิดไฟเปิดแอร์เป็นของตัวเองนะคะ เลือกได้เลยเนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับแอร์ของตัวเองได้นะคะ เบาะนะคะคันนี้เนี่ยสามารถพับได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองพับให้ดูกันนะคะว่าส่วนของการพับเบาะแถว สอง เป็นยังไงบ้างนะกรณีที่สัมภาระข้างหลังเยอะนะคะ แถวสุดท้ายเยอะนะ แล้วเราอยากพับเบาะแถว สอง ด้วยนะคะ ต้องการขนของเยอะนะคะ คือมันพับได้ทั้งหมดเบ็ดเสร็จแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำได้ทั้ง สอง ตัวด้วยนะคะ ระบบการพับนะคะของแถว สอง จะอยู่ที่ หกสิบ ต่อ สี่สิบ นะคะ แต่ว่าถ้าแถวหลังเนี่ยได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใหม่จะลองพับให้ดูนะคะ นี่นะคะก็พับเรียบร้อยแล้วนะ เชื่อว่าใครที่แบบว่าอยากขนของต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นถุงกอล์ฟนะคะกระเป๋าเดินทางต่างๆเนี่ยก็น่าจะบรรทุกได้พอแล้วนะคะ เรื่องจริงคือมันแบบเก็บของแล้วก็ได้ราบเรียบไปยาวๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะก่อนจะจากกันไปเนาะก็ขอสรุปข้อดีข้อเสียของรถคันนี้นะคะสำหรับข้อดีนะคะที่ใหม่เล็งเห็นนะก็คืออันแรกเลยนะคะ คือบอดี้รถนะคะมีความใหญ่โตนะคะ แล้วก็นั่งได้สะดวกสบายนะคะ อันดับที่สองนะคะในส่วนของ Entertainment ต่างๆนะคะ ให้มาเต็มจริงๆคำนึงถึงผู้ใช้จริงๆนะคะ ในทั้งเรื่องของช่อง ยู เอส บี ช่องต่อสายนะคะ แล้วก็มัลติมีเดียต่างๆที่ให้มานะคะ จอเจอทุกสิ่งอย่างคือครบครันแล้วก็คิดว่าพร้อมใช้เป็นแบบที่อยากใช้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของข้อเสียนะคะ ก็ข้อเสียสำหรับใหม่เองนะคะ มองว่าอย่างคันนี้กระจกไฟฟ้านะคะ ทุกบานก็จริงแต่ว่าปรับแบบออโต้เนี่ยได้แค่ข้างฝั่งคนขับเนาะแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะคะคันนี้ก็ฝาท้ายยังไม่เป็นแบบไฟฟ้านะคะ ก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้เท่านี้ละกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ใครที่อยากให้รีวิวรถคันไหนนะ หรือว่าคอมเมนต์รถคันไหนพาไปชมรถคันไหนนะคะ ยังไงคอมเมนต์พูดคุยทักทายกับเราเข้ามาได้เลย แล้วก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ หรือว่ากด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย